ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน
กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในช่องปากเด็กปฐมวัย ในสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สาม เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ตามรูปแบบกิจกรรม ป ต ท
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนูกุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนูก้างค่ะ หนูอยู่โรงเรียนเทศบาลสามเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาค่ะ พวกเรา จะพามารู้จัก กิจกรรมส่งเสริมช่องปากและฟันของโรงเรียนเราค่ะ กิจกรรมปแปรงฟันค่ะ
ป คือการแปรงฟัน เด็กทุกคนต้องแปรงฟันหลังอาหารกลางวันทุกวัน ด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์และแปรงนานกว่า สอง นาที
กิจกรรมตตรวจฟัน
ต คือการตรวจฟัน เด็กทุกคนต้องได้รับการตรวจประเมินสุขภาพช่องปาก โดยคุณครู เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เทศบาลเมืองศรีสะเกษ และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จังหวัดศรีสะเกษ
กิจกรรมท รับประทานอาหารค่ะ
ท คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพช่องปากและฟันทุกวันโดยจัดอาหารที่ส่งเสริมสุขภาพช่องปาก และการรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ โดยผ่านการตรวจสอบจากนักโภชนาการค่ะ โรงเรียนของเรายังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพช่องปากในเด็กนักเรียน ตามโครงการหนูน้อยฟันสวย ยิ้มใส ใส่ใจทันตสุขภาพประกอบไปด้วย กิจกรรมการอบรมการดูแลสุขภาพในช่องปาก ระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง กิจกรรมห้องเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพ การเล่านิทาน หนูน้อยฟันสวย ยิ้มใส กิจกรรมการเล่นเกม ฟันสวย ยิ้มใส โดยใช้สูตร สอง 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 กิจกรรมกินอย่างไรให้ฟันหนูดี หนูน้อยปลูกผัก เดินตามรอยพ่อ สอนรู้จักพอเพียง โรงเรียนเทศบาล สาม เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ของเรายังได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดนวัตกรรมทันตสุขภาพ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพช่องปากและฟัน ตามรูปแบบกิจกรรม ป ต ท กันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม